สำหรับตัว Mutipoint Dashboard นี้นะครับ ก็ มันเป็นโปรแกรมที่เอาไปใช้นะครับ มอนิเตอร์ดูเครื่องลูกนะครับ ของฝั่ง Windows Server นะครับ วิธีการเข้า Mutipoint Dashboard นะครับ ก็คือว่ามาที่ เมนู Start ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหา Mutipoint Dashboard นะครับ หรือว่า ลูกค้าบางท่านนะครับ ก็คืออาจจะ pin ไว้ที่เมนู Start ตรงนี้นะครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองคลิกเลยนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้หน้าตาของตัว Mutipoint Dashboard นะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้คือมี เครื่อง ที แปดร้อย หนึ่งเครื่องนะครับ ที่ Connect เข้ามาที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองไล่นะครับเมนูการใช้งานนะครับว่ามันมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเมนูบล็อกนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าเราสามารถ สั่งบล็อกหน้าจอนะครับเครื่องลูกได้ ผมจะลองกดบล็อกดูนะครับ นะครับจะเห็นนะครับว่า ตอนนี้เครื่องลูกหน้าจอบล็อกแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่าตัวอักษรนะครับ อย่างที่เห็นคือมันขึ้นคำว่าทดสอบนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือกดเมนูย่อยคำว่าบล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น set message นะครับ ถัดมานะครับ Web Limiting นะครับ ตรงนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับบล็อกเว็บนะครับ วิธีการใช้งานก็คือว่าเราก็จะต้องตั้งค่ามันก่อนนะครับ มาที่ config ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ส่วนด้านล่างนะครับ disallow คือตรงนี้ก็เราสามารถพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของเว็บที่เราต้องการบล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมพิมพ์ไปก็คือเว็บพันทิปนะครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บก็กดโอเคนะครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บกด add นะครับ ขออภัย เดี๋ยวผมจะลอง add ให้ดูนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ แล้วก็กด add เห็นไหมฮะ เว็บ YouTube ก็ ถูก add เข้ามาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้กดโอเคนะครับ พอเราจะเริ่มครับเริ่มทำการบล็อกเว็บนะครับ ก็กด start ตรงนี้นะครับ อพอกดแล้วเห็นไหมฮะว่ามันจะมีสัญลักษณ์รูปโลกนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็คือว่าตอนนี้เว็บเว็บถูกบล็อกบุกถูกบล็อก <coughs> ตอนนี้เว็บถูกบล็อกแล้วนะครับ อพอเราจะต้องการยกเลิก ยกเลิกนะครับการบล็อกเว็บแล้วก็กด stop ตรงนี้นะครับ นี่สัญลักษณ์ลูกโลกก็จะหายไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับตัว ยู เอส บี Storage นะครับก็เอาไว้สำหรับใช้บล็อกแฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ อาจจะมีในส่วนของเมนู project นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการส่งหน้าจอนะครับ สมมุติว่าผมมี Presentation ตัวหนึ่งนะครับ ผมเปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วผมอยากจะให้เครื่องลูกเนี่ยเห็นอันนี้นะครับ ผมก็มากด project ตรงนี้นะครับ ก็คือส่งหน้าจอของผมไปยังเครื่องลูก เห็นไหมครับว่าตอนนี้เครื่องลูกเนี่ยจะเห็นนะครับ เห็น เหมือนหน้าจอผมทุกอย่างเลยนะครับ ผมเปิด PowerPoint นะฮะ เครื่องลูกก็จะเห็น PowerPoint ด้วยเห็นไหมฮะ นะครับ พอผม Present นะครับ มีอะไร Present เสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะหยุดก็คือมากด Stop ตรงนี้นะครับ เครื่องลูกก็จะหายนะครับ ถัดมานะครับเมนู Launch ตรงนี้นะครับ ก็คือเอาไว้ใช้สั่งเปิดโปรแกรมนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะให้เครื่องลูกเนี่ยเปิด Excel นะครับ ผมก็มาที่ Run แล้วครับ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ Run an Application นะครับ on Select Desktop นะครับ ตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เลือกที่ Excel นะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะตอนนี้เครื่องลูกก็เปิด Excel ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าผมจะสั่งปิดโปรแกรมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมาที่ close ตรงนี้นะครับ เลือกโปรแกรม Excel แล้วกด Close Application นะครับ เห็นไหมฮะ Excel ถูกปิดไปแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นส่วนของ ไอ เอ็ม นะครับมันอันนี้มันจะเป็นการแชทนะครับ คือถ้าสังเกตดูนะครับที่เครื่องลูกนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับจะมีไอคอนตรงนี้นะครับไอคอนคือไว้สำหรับแชทหาแอดมินนะครับ ในกรณีที่เขามีปัญหานะครับ หรือว่าแอดมินจะพิมพ์ข้อความหาเขาก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้ กด send ไปนะครับ มาดูเห็นไหมฮะข้อความก็ ถูกส่งมาแล้วนะครับ หรือว่า เขาจะพิมพ์หาแอดมินก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับเมนู Take Control นะครับ อันนี้คือเอาไว้ รีโมทเข้าไปนะครับ สมมุติว่า User มีปัญหานะครับ เราก็สามารถรีโมทเข้าไปได้เลยนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมก็สามารถรีโมทเข้ามาแก้ปัญหาให้เครื่องลูกนะครับต่างๆทำนู่นทำนี่นะครับ หรือว่าพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดไปนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการปรับ sizing นะครับ เราอยากจะเห็นหน้าจอเครื่องลูกเล็กใหญ่แล้วก็มาเลือกนะครับ small medium large อันนี้คือแล้วแต่เรานะครับ ก็สำหรับตัว Mutipoint Dashboard นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ